ภาพล่าสุดแพทริเซีย กู๊ดท้องใหญ่ดูผิดตา ตั้งครรภ์ในวัยสาวทำเอาว่าที่คุณแม่แพทริเซีย กู๊ดดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลแบบสุดๆ เพราะที่ผ่านมานางเอกสาวขอโชว์หน้าท้องให้เห็นชัดๆครั้งแรกหลังประกาศตั้งครรภ์โดยหันข้างให้เห็นหน้าท้องนูนพร้อมแคปชั่นว่าปรากฏตัวครั้งแรกของการตั้งท้อง ซึ่งงานนี้นอกจากหน้าท้องที่เริ่มนูนแบบเห็นได้ชัดแล้วหน้าอกหน้าใจของว่าที่คุณแม่ก็สะบึ้มชนิดที่ว่าพร้อมเป็นแม่วัวผลิตน้ำนมให้ลูกน้อย ชนิดไม่ต้องกลัวอดด้วย แถมหุ่นยังเป๊ะหน้ายังใส เรียกได้ว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่เติมเต็มความหวานให้กันอยู่ตลอด พร้อมทั้งควงแขนตะลุยท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องสำหรับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง อย่างโน้ตวิเศษรังสีสิวิพัฒน์แพทริเซีย กู๊ดซึ่งทั้งสองลัดฟ้าเที่ยวญี่ปุ่นสุดชิลแพทริเซียก็ได้เผยคลิปน่ารักน่ารักระหว่างอยู่ในบ้านพักผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยข้างนอกเผยให้เห็นหิมะขาวโพลนแต่ที่ทำเอาทุกคนต้องโฟกัสนั้น ก็คือเจ้าตัวนั้นอวดหน้าท้องนูนๆโชว์ตั้งท้องน้อยๆ ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแปะแคปชั่นว่า I think I ate too much งานนี้เห็นแล้วต้องบอกเลยว่าท้องโตไวมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะช่วงนี้ว่าที่คุณแม่กินเก่ง หรือ baby น้อยในครรภ์มีพัฒนาการเติบโตเร็วกันแน่ ล่าสุดเล่นเอาแวบแรกตกอกตกใจ หลังเจ้าหญิงแห่งวงการแอนทองประสม ลงภาพที่ถ่ายคู่กับคุณแม่มือใหม่แพทริเซีย กู๊ดแต่ประเด็นมันอยู่ที่ท้องของสาวแพทดูจะโตกว่าจำนวนเดือนที่เจ้าตัวออกมาประกาศตั้งครรภ์ไปเยอะมากไป แต่พอเหลือบดูแคปชั่นแม่แอนถึงกับ get ว่าที่แท้เบื้องหลังละครจ้า โดยแม่แอนแคปชั่นไว้ว่าเบื่อชีวิตอิสระอยากหาจังหวะเป็นคุณแม่กับเขาบ้างแหละ #เกมรักทรยศ @แพทริเซียกู๊ดงานนี้หลายคนถึงกับทักว่ามองแรกๆตกใจทำไมท้องโตมาก เพราะจริงๆเพิ่งไม่กี่เดือนเอง